ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้รักต้นไม้นะครับ ผมขุนเดช ชาแนล นะครับ วันนี้เรามาคุยกันในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมนี่นะเราคุยกันไวๆหน่อยอย่าช้านะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือ พูดถ้าเรียกกันตามภาษาทุกๆวันก็คืออีพิด่างเหลือง หรือจะเป็นพลูด่างเหลือง อันนี้สองอย่างเราก็ไปตัดสินใจเอานะครับอันนี้ครับ สถานการณ์งี้ผู้ที่รักต้นไม้อยากจะเล่นมอนสเตล่าบางครั้งก็เรามีทุนทรัพย์น้อยไม่พอเพียงที่จะไปมอนสเตล่าเป็นหมื่นเป็นหลายๆพันนะครับถ้าหากว่าจะมาเล่นไว้ดูสวยงามตามบ้านยามไม่ได้ไปไหนอยู่กับบ้านสถานการณ์โควิดอย่างนี้ก็อยากจะเล่นอีพิด่างเหลืองหรือพลูฉีกนะฮะผมเรียกสองชื่อผมไม่รู้จะเรียกว่ายังไงครับแต่ก็สวยงามนะครับนะเป็นอีพิด่างเหลืองก็แล้วกันนะมันสวยงามนะครับเพื่อนๆสนใจอยากจะได้นะครับลักษณะนี้ผมตัดเป็นข้อเป็นข้อวางข้อเอาไว้หนึ่งใบหนึ่งใบนะครับนะใบใหญ่นะครับพร้อมที่จะแตกแตกขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับมีมีหลายใบมีหลายมีหลายกระถางใส่กระถางไว้เรียบร้อยนะครับนะครับเพื่อนๆบางทีทุนทรัพย์น้อยเราอยากจะเล่นมอนสเตล่าก็อย่างต่ำๆก็มี ห้าพัน กว่านะครับต้นเล็กๆก็ สองพัน พันกว่านะครับนี่เราได้ต้นใหญ่ข้อใหญ่นะครับถ้าอยากจะแบ่งปันกันนะครับผู้รักต้นไม้เพื่อนๆที่รักต้นไม้ทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมรายการของขุนเดช ชาแนลนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับถ้าใครติดต่อไม่ได้ก็โทรศัพท์เข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ของผมก็ศูนย์ แปด สี่นะครับ สี่ หนึ่ง สาม หก เก้า สี่ สองนะครับพยายามเอาปากกามาจดไว้ก็ได้ไม่เป็นไรครับผมจะบอกช้าๆนะครับบางคนออยากมีต้นไม้สวยๆไว้ดูยามเหงายามว่างที่อยู่บ้านนะครับ ก็ ถ้าไปซื้อมอนสเตอร่าด่างก็ยิ่งแพงกันยกใหญ่ ไปซื้อมอนสเตอร่ามอนสเตอร่าที่ไม่ด่างก็ราคาเป็นหลักพัน นะครับ นี่เรามา เอาอีพิด่างเหลือง นะครับ หรือพลูฉีก ด่างเหลือง แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ลักษณะอย่างนี้ มองเห็นชัดไหมนะครับ น่าจะมองชัดนะครับนะครับลักษณะใบอย่างนี้ ผม นะ อันนี้ก็อยู่ข้างล่างนี่ที่ผมตั้งให้เห็นมีหลายกระถางนะครับซึ่งแตกต่างกัน แตกต่างกันตรงไหนอันนี้พลู พลูธรรมดา ที่ก็ ที่ก็ไม่ฉีกไม่ด่าง ผมเอามาปลูกเอาไว้ เพื่อให้ดูเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ แต่อันนี้ต้นใหญ่และใบฉีกนะครับ สวยไม่แพ้กับมอนสเตล่านะครับสวยสวยจริงๆผมยังชอบเลยนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งสวยยิ่งใหญ่ยิ่งสวย ยิ่งออก ใบออกไปเรื่อยๆยิ่งสวยไปเรื่อยๆยิ่งสวยไปเรื่อยๆนะเขาจะแปลงร่างสวยก็ไปเรื่อยๆนะ เป็นพืชที่แปลงร่าง นะแปลงร่างไปเรื่อย ร่างที่หนึ่งร่างที่สองร่างที่สามมีให้ชมทุกร่างนะจะไม่เสมอกันทุกร่าง นะครับ นะขอเน้นย้ำนะครับว่า อีพีด่างเหลืองอันนี้เนี่ยหรือพลูฉีกที่ที่บางคนเขาก็เรียกกันอย่างนี้ นะ จะแปลงร่างไปทุกใบ นะครับทุกใบจะไม่เสมอกันนะครับ จะฉีกไม่เท่ากัน นะฉีกมากฉีกน้อยนะครับ ครับเนี่ยสองใบเนี่ยต้นเดียวกันนะครับนี่อยู่ในต้นเดียวกัน ทำไมไม่เหมือนกันนะครับดูให้ดี ต้นเดียวกันครับ ข้อเดียวกันเถาเดียวกันนะครับ นั่นแหละครับ นะครับเบอร์